มาเก็บพริกตอนฝนตกจ้า สุพรรณีสั่งมา 1 กิโล ฉันยอมทุ่มทุนให้ในวันฝนตกเลยนะ ได้ยินเสียงมา 1 กิโล จัดไป งกค่ะ เก็บพริกตอนฝนตก สภาพ ยุงเยอะ เต็มไปหมดเลย
นี่บ้าน การสอบของเธอ แล้วไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวครูทำเอง เข้าใจไหม ฮะ เข้าใจไหม ไม่ทำอะไร
ก็กำลังหาแฮร์รี่พอตเตอร์ให้อยู่ไง
นี่ตรงนี้เขียนข้อ 3 ตรงนี้เขียนข้อ 2 ตรงนี้ก็เขียนข้อ 3 ตรงนี้เขียนข้อ 3 ตรงนี้เขียนข้อ 2 ตรงนี้เขียนข้อ 1 1 1 1 1 ตรงนี้ต้องวาดรูปหัวใจ ตรงนี้ต้องวาดรูปหมา แต่ตรงนี้ไม่ใช่ให้พัดลม ตรงนี้ให้วาดหมาเน่า เข้าใจไหม เข้าใจไหมแม่ เธอต้องใจทำอะไรแบบนี้คืออะไร เข้าใจ ใจ ใจมาก ไปสอบเสร็จ สอบเสร็จแล้ว ขอนั่งก่อน ขอนั่งเพราะไม่ออก
เล่ามา
เล่าไม่ออก เล่าไม่ออก
อ่ะ ยังไงไหนเล่ามาสิ
เล่าไม่ออก
แล้วเดี๋ยวฉันจะได้ดูแฮร์รี่ต่อ
เล่าไม่ออก
ไม่เล่าเลยใช่ไหมจบแล้วใช่ปะ
ไม่รู้แต่หนูเล่าไม่ออก
ความลับเหรอ
ไม่รู้แต่หนูเล่าไม่ออก อ่ะ
อ่ะเล่ามา
ได้ ตอนนั้นเนี่ย อะไรอะ แมงสาบน้องกำลังหาแมงสาบแล้วน้องก็นั่งอยู่บนโซฟากำลังเล่นอยู่ แล้วหลังจากนั้น ก็ แล้วน้องก็กระโดด กระโดด กระโดดไปกระโดดมา ไอ้แมงสาบ มันตกมาจากบนหลังคา
แมงสาบตัวไหน
ตรงนี้
ไม่ใช่แมงสาบตัวจริงนะ แล้วมันขำตรงไหนวะ
ลูกขำมันตกใจมันปิว มันจิ้มบิดจุดไหน
จบยัง
ยังไม่จบ
เอ้ยเจ็บโดนหัวแม่อีท
จบแล้ว จบ
ไป player ต่อให้ฉันเลย แฮร์รี่พอตเตอร์ต่อค่ะ สรุปว่าเด็กเล่ามา ไม่ได้สรุปใจความอะไรเลย
ไม่มี เล่ามาแต่ไม่มีเหตุผล
ทุกคนค่ะ ดูหัวดิฉันนะคะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของน้องมันหมี่ อันนี้คือ จิงโจ้
ตัวนี้คือ
นอนชื่อเขียว และก็สัตว์ประหลาดตัวสุดท้าย
ที่แม่อี
นี่ค่ะ
ลาบ
มันคือ
จิมมี่
แมลงสาบ
มาเร่งซ่า
มองไม่รู้เรื่องอ่ะ
มองไม่รู้เรื่องอ่ะ
คือปิดเทอมนี้ ไม่เจ็บหัวกับเด็ก ที่รักเรียน ก็มาเจ็บหัวกับไอ้หลานมัดหมี่
อุ้ยน้ำมาเวง น้ำมาเวง
ภารกิจดิฉันค่ะ ไปไหนไม่ได้
น่ารัก น่ารักมาก ไหนไม่รู้ไม่ใช่แมวบ้านเราอ่ะไม่รู้
ได้อีนี่แมวบ้านเราอะ
มันไม่ใช่นะตัวแบบเนี้ย
อ๋ออีนี่แมวบ้านเรา
เพราะแมวบ้านเราเหรอ ใช่เหรอ
อีนี่แมวบ้านเรา
ทำใช้ต้องตบ
อีนี่แมวบ้านเรา
ทำใช้จะต้องตบหนึ่งทีแล้วจะหนี
อย่าไปทำร้ายมันนะน้องอย่าไปยุ่งกับมัน
มันไม่หนี
ไปชอบไปแกล้งมันนะมิมี่เนาะ
มันไม่หนีมันไม่ใช่แมวแล้ว
เอมิมี่บอกว่าฉันรำคาญแกสองคนเหลือเกินแล้วจะไปไหนก็ไปไปฉันจะนอน
จะนอนจะนอนจะนอน จะนอนจะนอนจะนอน
ชอบแกล้งแมว โรคจิตชนิดหนึ่งค่ะ โอเคทุกคนค่ะ อันนี้คือ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งน้องอย่าเอามือมา สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง มิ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 หนึ่งสองสามมิมิ เอาเฮ้ย ไม่ตกใจเหรอ
ก็มันไม่ใช่ตัวจริงอ่ะมนุษย์
มิมิ
มันไม่ใช่ตัวจริงอ่ะมนุษย์
ตกใจหน่อยสิ
ไม่หรอก
ตกใจหน่อยสิ
มันไม่ใช่ตัวจริงสักหน่อย
มันคือจิ้งจกนะ
มันไม่ใช่จิ้งจกมันคือกิ๊บ
มิมี่
ทำไม
มิมี่
ทำไม
มิมี่
ทำไม
มิมี่ต้องตะปบสิ
ทำไมต้องตะกบเดี๋ยวทำไมมาทำไม
มิมี่
อะไร
อ้าวไม่ตกใจหน่อยเหรอ
ทำไมต้องตกใจอ่ะไม่ได้เป็นตัวปลอม
มิมี่โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเถอะเสียงแหบหมดแล้ว
เมินใส่ด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้อง เมินใส่เราเลย
พอเถอะเสียงแหบ เสียงแหบแล้ว
ทุกคนค่ะอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของน้องมัดหมี่นะคะซึ่งเราจะทำการ มิมี่ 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 เดี๋ยวถ่ายหน้าเจ้าของกันเลย หนึ่งสองสาม อะไร มิมิ มิมิ มิมิ
มิมี่
อุ้ย ไม่ตกใจหน่อยเหรอ
ไม่มนุษย์
มิมี่
ไม่มีทาง
นี่มันคือสัตว์ประหลาดนะมิมี่
มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันก็กินไม่พอเข้าใจไหมมนุษย์แล้วทำไมต้องมาคุยกันด้วยฉันไม่เข้าใจก็ไม่ได้ดีกว่าไหม
มิมี่
ทำไม
มิมี่
ทำไมทำไม่ได้ไม่ได้เราขอยอมคนที่แม่มือมันแพ้ได้ไหม
มิมี่ อันนี้คืออิเมจไดนะ
ทำไม
มิมี่มิมี่ไม่กลัวหน่อยเหรอกลัวหน่อยสิ
ไม่กลัว มีตุ๊กแกของกินไหม
แค่ทำเสียงอะไรมิมี่ทำไมต้องทำท่าอดอะไรไปอยากขนาดนั้น สวัสดีค่ะทุกคนอีทเองนะคะอีจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้อยู่ในสวนพริกของแม่ค่ะทุกคนอีทมาทำอะไรนี่ค่ะอีทมาเก็บพริกให้แม่นะคะก็จะอ้วนๆนิดนึงนะทุกคนเพราะปิดเทอมกันหน้าตาก็ไม่ได้แต่งนะแล้วก็อยู่แต่บ้านกินอย่างเดียวค่ะวันนี้อีทมากับน้องมันมีค่ะน้องนาดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องมันมีค่ะปิดเทอมค่ะกิจกรรมของเรานะคะป้ากับหลานค่ะนี่น้องนัทหมีช่วยตัดพริกอยู่นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวอีจะหันกล้องไปทางนัทหมีตัดพริกนะคะวันนี้มีออเดอร์ค่ะ
โอ้ยลำบาก
อ่ะเก็บดีๆ น้องอย่าไปต้นน้องตัดดีๆน้องจับดีๆอ่ะ จับดีๆจับที่ก้านมันนะลูกอย่าทำที่ขั้วนี่น้องดูนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าก้านเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าก้านน้องเห็นยังแต่ที่น้องตัดเมื่อกี้คือขั้วแล้วมันจะแข็งไงน้องก็เลยจะตัดลำบากนั่นขั้วมันลูกนี่ก้านอยู่ตรงนี้ลงมาลึกอีกนิดนึงตรงกลาง
ใช่ไหม
อ่ะ โอเค อันนั้นขั้วมันจะแข็งไปที่ก้านมัน โอเคหรือน้องอันนี้ น้องลองโอเคได้แล้วใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าขั้วน้องดูแม่อีทนี่ตรงนี้ก็คือขั้วนะลูกและตรงเนี้ยคือก้านมันอยู่ตรงกลางๆน้องจับสิถ้าน้องไม่จับเดี๋ยวมันก็หักหรอก
ไม่เอา
โอเคใช้ได้อยู่ค่ะเก่งมากเริ่มเป็นแล้วใช่ไหม น้องจับก้านมันด้วยสิลูก น้องจับก้านมันไม่งั้นน้องจะจับมันไม่ได้น้องจับแค่ก้านน้องไม่ได้จับดอกพริกนี่ จับก้านพริก
แต่เมื่อกี้จับไปแล้วอะ
นี่จับไม่เป็นไรก็น้องอย่าไปขยี้ตาเนี่ยคือก้านมันเอาน้องจับก้านให้ดี โอเคแล้วน้องจะได้ตำได้ ได้ดอกระวังดอกระวังดอก ไม่ใช่อันนั้นคือขั้วนี่ก้านมันอยู่ตรงนี้ ก้านมันอยู่ตรงนี้ ก้านมันอยู่ตรงนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวอื้อออกมาด้วยดังสักขนาดนั้น โอเคเก่งมากค่ะโอเคทำไปนะ เหนื่อยก็หยุด อยากทำก็คือทำต่อ โอเค ในวันที่เด็กอยากจะมาช่วยจ้า นี่ค่ะ น้องมันหมี่เขาอาสาที่จะช่วยตัดนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือมีออเดอร์นะ ที่บ้านก็คือจะตัดพริกแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็คือจะใช้กรรไกรตัดไปเลยนะคะ นี่ เราจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะคะ
โอ้โอ้คัน
คันอะไร
โอ้ยคันตาโอ้ยคัน
คันอะไร
คันตา
เอามาเช็ดหน้ากับแม่อีทเอาเช็ดหน้ากับเสื้อแม่อีทเลย เช็ดหน้ากับเสื้อแม่อีทเลย <laughs> เช็ดหน้ากับพุงฉันเลย <laughs> เช็ดหน้ากับพุงฉันเลยเอาเร็วๆ <laughs> น้องไปขยี้ตาเหรอ ระวังนะพริกมันร้อนนะ อย่าขยี้ตาเด็ดขาดนะ เสียงใครอะลูก ก็ทุกคนคะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็คือเวลา3 โมงกว่าๆนะคะ ทุกคนแต่เห็นท้องฟ้าไหมคะ ในวันที่พยากรณ์อากาศนะทุกคน ออกข่าวทางช่องสี่น้อยนะคะ ทุกคนว่าวันนี้ทางภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือทางภาคอีสานนะคะ ทุกคนฝนจะตกหนัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะมีพายุลูกเห็บหรือฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาคใต้ตอนนี้คือที่บ้านอีสุราษฎร์ธานีก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ฟ้ามันครึ้มมันมืดนะคะ ตอนนี้ในบ้านคือไฟดับเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน ตอนแรกอีจะลงมารดน้ำให้แม่นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ปรากฏว่าไฟมันดับรดน้ำไม่ได้นะคะ ก็เลยชวนน้องมัดหมี่มาตัดพริกให้แม่นะคะ เพราะว่ามีออเดอร์ แล้วก็มีลูกค้ามาถามหานี่ค่ะ ก็เดี๋ยวให้เขาเรียนรู้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเอามือป้ายหน้าไป เดี๋ยวเขาก็จะแสบตาเองค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเขาก็จะได้เรียนรู้ว่า เออ มันป้ายไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ไหวไหมลูก ไหวไหมไม่ผูกผมให้ใหม่ไหม ผูกผมให้ใหม่ไหมโอเค งั้นน้องมัดหมี่ถือนี้ให้แม่อีกก่อน ถือกล้องให้แม่อีกก่อน อ่ะ มืออย่าปิดกล้องนะ มีผูกผมให้ใหม่ พูดไปด้วยเลยวันนี้น้องมาทำอะไรคะ
ตัดพริก
พูดเพราะๆสิ
ตัดพริกเฉย
พูดเพราะๆค่ะไม่กวนเร็วเพราะว่าวิดีโอมันยังนี้อยู่ เดี๋ยวมันจะออกไปทั่วประเทศเลยนะ เดี๋ยวเขาจะบอกเอ้ยทำไมน้องมันหมีพูดไม่เพราะเลย ตัดพริกแรงแต่มันมี มันน้องมันเมียนแรงตายไม่ได้ค่ะ น้องมันเมียนพอตายไม่ตาย แต่แรงตายไม่ได้ค่ะ บอกเร็ว นี่ดูบนหัวเขานะทุกคนดูบนหัวเขานะนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ดูบนหัวเขานะคะนี่ค่ะ เห็นไหมนั่นคือสัตว์เลี้ยงมันสัตว์ประหลาดบนหัวเขามันติดกิ๊บใหม่ไหม ผิดหน้าม้าใหม่ไหม โอเค ค่ะเขากำลัง happy มีความสุขนะทุกคน ก็เดี๋ยวขออนุญาตไป ตัดพริกแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาให้ดูนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าไหมเดี๋ยวอีกจะเงียบแป๊บนึงนะ ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน น้องเอาลูกสีแดงนะลูกไม่เอาสีเขียวนะ ได้ระวังดอกเล็กๆของแม่เท่านั้นเห็นไหมน้องกับตัดดอกเล็กของแม่เท่าไปละ เอาสีแดงกับสีเหลืองนะคะ สีแดงสีส้มสีเหลืองนะ ลูกเขียวๆยังไม่เอานะลูก น้องอย่าไปขยี้ตาอย่างเดียวนะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างมือเอานะคะ โอเคไหม เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องมันมีทำงานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอีทก็จะไปทำงานด้วยค่ะ เพราะว่าใช้แรงงานหลานนานแล้วนี่ไปช่วยหลานก่อนนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาเก้าอี้ไหมไปเอาเก้าอี้มาให้น้องเอาไหม
ไม่
แล้วทำไมลูกไม่มาตัดตรงนี้ที่มันอยู่ใกล้ร่มอ่ะน้องไปเดินทำไมให้มันไกล น้องมันหมีช่วยแม่เท้าตัดพริกค่ะทุกคน จะเป็นต้องมองใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเค อะไรอะลูก
คันโอ้คันขาโอ้
อะไรกัดน้อง
โอ้โอ้ยคันโอ้ โอ้คัน โอ้ โอ้
อ่ะเต้นแทงโก้เลยเต้นเลยเต้นเลย
โอ้คันโอ้คันโอ้ย
อันนั้นคือคันแกล้งใช่ไหม
คันโอ้ยคัน คัน ช่วยด้วยโอ้ยคัน
คันอะไร
คันขา โอ้ย
เอามือไปเกาได้อย่าไปโดนตาอย่างเดียวโอเค เก็บพริกกันต่อจ้ะ
อืม
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือไม่ใช่หมดสวนนะ ใกล้จะเสร็จนี่หมายความว่า คือตอนนี้มันมืดมันค่ำแล้วอะค่ะ มันค่ำแล้วก็อีกที่สำคัญคือฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะทุกคน ก็สรุปว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกนะคะ ฝนน่าจะตกค่ะ ก็ที่มันมืดๆฟ้าลั่นๆร้องๆมาก็คิดว่าน่าจะตกนะคะ ต้องใช้มือช่วยละ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็น่าจะประมาณกิโลนิดๆ นี่ค่ะ นี่คือที่ได้นะคะ ก็ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆลงมาแล้วค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ค่ะ ท่ามกลางสายฝน ทุกคนเห็นเสียงฝนไหม เห็นฝนไหมคะ โอเค ก็คลิปนี้มาสั้นๆให้หายคิดถึงค่ะ เกิน 2-3 นาทีเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ที่สุดฝนก็ตกแล้วค่ะทุกคน ตกอย่างบ้าคลั่ง ตกอย่างกระหน่ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูสวนพริกนะคะ พอดีเขาสั่งออเดอร์ไว้จะลงไปเก็บก็คือเก็บไม่ได้แล้วอะค่ะ ฝนตกอย่างบ้าคลั่งอย่างกระหน่ำมากเลยนี่ค่ะทุกคนดู นี่หน้าบ้านหมดไม่มีเหลือแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ โอ้ยฝนสาด
ในบ้านก็โอม ในบ้านก็เข้า
อะไร
ฝน แม่อีพายุ
แต่เราก็ต้องเปิด
นี่ไงตามคำขอของเราอยากให้ฝนตก
เข้าใจ แต่เราก็ต้องเปิดหน้าบ้านเอาไว้ ไม่งั้นเราจะหายใจกันไม่ออก เพราะฝนไฟมันดับเนาะ เข้าใจปะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน ทั้งฟ้าทั้งฝน เป็นยังไงบ้างลูกตอนนี้
ตลกที่ไม่มากนะ
มันใช่เรื่องไหมหมี นี่ค่ะทุกคนก็ อันนี้ส่งนะคะ จากฝนตกคือพริกอะค่ะเขาก็จะชุ่มฉ่ำนะทุกคนแต่คนก็จะไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ นี่
ไม่จริงรู้ไหมมันมาจากทางไหน มันมาจากทางหน้าต่าง
อะไรมาจากทางหน้าต่างอะลูก ตอนนี้น้องแพมพี่ออกัสอะไรเขาก็อยู่บ้านกันนะคะ อยู่บ้านเขา นี่ เราไม่ได้เดินไปดูโรงรถเลยอะเนาะไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ๋อรถแม่อ้อมอยู่นี่เดี๋ยวพ่อนกเดินมาดูเองแหละโอเค ก็ถ่ายดูแค่นี้นะคะว่าตอนนี้เปียกหมดแล้วค่ะจะเดินเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน